ฝันอีกฝันหนึ่งคือ ฝันว่า กระผมอยากได้เข้าเฝ้าพระรับพระราชทานของที่ระลึกหรือได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ก็องค์พระองค์แรกที่กระผมได้เข้าเฝ้าพระองค์นั้นก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาได้รับพระราชทานปริญญาบัตร จากพระองค์ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ แล้วก็ได้รับ พระราชทานของที่ระลึกหรือทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมัยนั้นนะครับ แล้วก็องค์ แต่ละพระองค์แทบทุกพระองค์ได้ได้รับพระราชทาน รางวัลหรือได้รับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้า ก็จะมี องค์เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ พระองค์พา ซึ่ง ชื่อในสมัยก่อนนั้น เป็นเป็นชื่อที่กระผมได้จดจำแล้วก็ได้ประทับใจนะครับ แล้วก็อีกหลายๆพระองค์นะครับแล้วก็ยังได้รับใช้งานของหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล ได้รับใช้งานของหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรนะครับ แล้วก็ยังมีรางวัลต่างๆมากมายให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทางบ้านได้ ได้โปรด ชมนะครับ และผมได้เข้าเฝ้า รับ พระราชทานของที่ระลึกจาก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดในงานเมาลิดกลางซึ่งกระผมได้เป็นรองประธาน เป็นคนพุทธคนเดียวในหมู่พี่น้องมุสลิมในศาสนาอิสลามได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอย่างใกล้ชิด ที่สุดหาไม่ได้และอีกประการหนึ่งกับผมได้เรียนจบสถาบันพระปกเกล้า ชั้นสูงซึ่งได้รับเข็มสูงและได้รับพระราชทาน ประกาศนียบัตรจากพระองค์เป็นประกาศนียบัตรชั้นสูงพระราชวังจิตรลดายังมีพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในงานครบรอบ เก้า ปีของบริษัท เอ เจ Advanced Technology จำกัดมหาชนซึ่งกับผม ได้ทูลเชิญท่านนะครับ ซึ่ง ในในความประทับใจอีกประทับใจหนึ่งก็คือการก่อตั้งหนังสือพิมพ์ Police News ของผมนั้น เมื่อครบรอบหนึ่งปีได้กราบทูลเชิญพระองค์เจ้า โสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศมาเป็น มาเป็นผู้มาเป็นทรงมาเป็นผู้เปิดงาน หนังสือพิมพ์ Police News ครบรอบหนึ่งปีซึ่งเป็นความประทับใจที่หาที่สุดไม่ได้ครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมได้เข้าทูลเกล้าถวาย เงินโดยเสด็จพระราชกุศล ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ในเรื่องของการถวายกฐินหลวง ได้รับพระราชทานของที่ระลึกจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งปัจจุบันท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นรัชกาลที่สิบคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นความประทับใจอย่างใหญ่หลวงและต่อจากนั้นกับผมได้จัดงานเมาลิดกลาง ในในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับผมได้เป็นรองประธาน จัดงานเมาลิดกลางที่ศูนย์ประชุม อของ ชาวมุสลิมที่หนองจอกศูนย์กลางที่หนองจอกกับผมได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระองค์เป็นอย่างมากมายความฝันของผมยังไม่จบครับก็ผมได้เข้าเรียนหนังสือต่อ ผมอยาก เห็นสถาบันพระพระปกเกล้าผมใฝ่ฝันว่า ก็ผมอยากเป็นนักศึกษาในสถาบันแห่งนี้ ก็ผมก็ได้เรียนหลักสูตรเล็กหลักสูตรกลาง มาประมาณสามหลักสูตรและได้เข้าเรียน ต่อในเรื่องของสถาบันพระปกเกล้าสี่สเจ็ดได้รับพระราชทานเข็มสูงจากพระองค์และได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงจากพระองค์ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในปัจจุบันนี้ครับ